โอเคก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม World of Tanks เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ รีวิว K2 ครับ ใช่ครับผมลืม ไปเลยว่ามีคันนี้ อยู่ใน ID แล้วก็ลืมไปด้วยว่าอีเวนต์มันจะหมดแล้ว ซึ่งจะพูดง่ายๆสำหรับ K2 นะครับ อีเวนต์นี้คืออีเวนต์ย้อนรำลึกนะครับ ที่เคยลงไปนานมากแล้ว เจ้า K2 เนี่ยจะปลดล็อกที่เวล14 นะครับ เราจะมา speedrun กันแค่นี้ ซึ่งผ่านเวล14 มา เราก็จะได้คันนี้มาฟรีๆ ถ้าจะให้พูดเกี่ยวกับคันนี้ง่ายๆนะครับ คันนี้มันคือ IS-4 นะครับที่แท้จริงนะ เป็น IS-4 ในอุดมคติเลย เนื่องจากว่าในปัจจุบันใน IS-4 มันโดน nerf ยับแล้วนะครับ แต่เห็นใน leak ใน patch หน้าๆนะครับ IS-4 จะได้ buff มา แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะ buff มาเป็นแบบไหน มันจะ buff ให้ดีขึ้นไหม แต่ในณตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครกระหาย IS-4 แบบ patch เก่าก่อนที่ IS-4 มันจะ nerf จนมันเป็นรถที่ไม่มีใครเล่นแล้วนะตัวนี้จะตอบโจทย์มากสุด ซึ่งในสัปดาห์ก่อนๆนะครับ มันก็จะมีสิ่งหนึ่งที่เอามาเปรียบเทียบกันว่าเจ้า K2 กับ Object 252U เนี่ยคันไหนดีกว่ากันนะครับ ในณที่นี้เนี่ยถ้าจะให้ตอบตามประสิทธิภาพรถเนี่ยผมให้ K2 มากกว่า แต่ถ้าเกิดว่าไปเทียบประสิทธิภาพทางผู้เล่นเนี่ยผมจะเทให้ 252U แบบเต็มประสิทธิภาพเลย เพราะว่า K2 มันรถแจกฟรีนะครับ ใครที่เล่นก็ได้ นะครับ ใครที่แบบเล่นแบบอยู่ๆเล่นชิลๆไปวันๆเนี่ยมันก็ได้ 100%แต่คนที่ได้ 252U คือมี 2 อย่างคือได้ฟรีกับซื้อ ซึ่งคือคนที่ได้ฟรีมาเนี่ยผมคิดว่าเขาจะต้องฝึกฝนฝีมืออยู่แล้ว เพราะว่าได้รถเทพมาก็ต้องเล่นนะครับจนกว่าจะช่ำกับซื้อมาคือตั้งใจที่จะซื้อมาอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องเล่นอยู่ แต่เจ้า K2 เนี่ยมันเป็นรถที่แจกฟรีมันก็เลยจะมีปัญหาเกี่ยวกับ การที่จะเอามาสู้กันนะครับ ถ้าเกิดเอามา1-1กันเนี่ย มันก็อยู่ที่ฝีมือแล้วก็ K2 เนี่ยก็จะเป็น Collector Heavy Tank Tier 8 ของสหภาพโซเวียตนะครับ จะมีความทนทานอยู่ที่ 1,900 หน่วยนะครับ กรอบปืน 240 120 80 กรอบรถถัง 160 180 ถือว่าอยู่ในขั้นที่เรียกว่าหนามากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าปืนเจาะไม่ดีจริงๆ คือจะเจาะแทบจะไม่เข้าเลย จุดอ่อนแทบจะไม่เห็นเลยนะทหารหน้าสู้นะ แต่หันข้างสู้ก็มันจะคล้ายๆ IS-4 นะครับ ถ้าเกิดว่าเคยเล่น IS-4 ใน patch ก่อนเมื่อประมาณปีที่แล้ว เราจะรู้ได้ว่า เกาะด้านข้างเนี่ยจะสามารถทำ sidescape กับอากาศยังได้เลยนะครับ ก็จะติดปืนเป็นที่ 122 มิลลิเมตรนะครับ เวลาบรรจุอยู่ที่ 13.67 วินาที เวลาเล็งอยู่ที่ 5.3 วิ กระจายกระสุนอยู่ที่ 0.358 DPM อยู่ที่ 1,756 เป็น Heavy ที่โหลดนานปืนแย่นะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับ ถึงแม้ว่าปืนมันจะดูแย่มากๆ DPM ต่ำเตี้ยมากๆนะครับ แต่สิ่งที่ดีที่สุดของเจ้าตัวนี้คือ การเจาะเกราะนะครับของลูกทองนะ ซึ่งในตัวนี้ลูกทองมันจะเป็น heat นะครับ ซึ่งมันจะเจาะได้ถึง 313 ซึ่งมันเจาะได้ดีมากๆในคลาส หลังจากที่ไปเล่นมา heat เจ้าตัวนี้สามารถเจาะ SMV CC 64 ได้ เจาะหน้าได้นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆ เนื่องจากว่า เราเห็นได้เลยว่า SMV CC 64 เนี่ยเป็นตัวที่ต้านทานได้ยากถ้าเราไม่ล้วง หรือไม่ลุมครับมุมการหันปืนนะมุมเงย 20 มุมกด-7 นะครับ ก็ถือว่าเป็น รถที่ดีพอสมควรนะ ถึง-7 นะครับ มันดีกว่าหลายๆคันซะอีกนะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยสามารถเล่นเนินแบบเนินเตี้ยๆได้ สามารถป้องกันตัวถังได้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีแล้ว ความเร็วสูงสุดนะครับ เดินหน้า 32 ถอยหลัง 13 เฉลี่ย 29 นะครับ อันนี้คือข้อเสียที่ใหญ่ที่สุดคือความเร็วการเคลื่อนที่นะครับ มันแม็กซ์สุดแค่ 32 ซึ่งมันน้อยมากๆนะครับ จริงๆ Heavy ที่ดีเนี่ยมันควรจะเคลื่อนที่ได้ประมาณ 40 up นะครับ ประมาณ 40 ขึ้นไปอ่ะ ก็ถือว่าเป็น Heavy ที่ ค่อนข้างดีแล้วนะครับ เป็นแบบ Super Heavy ที่ค่อนข้างดีมากๆนะ อัตราการหมุนตัวถังอยู่ที่ 34.42 นะครับ น้อยมากๆ รวมกับหมุนลูกปืนที่ 27 มันก็แค่ประมาณ 50-60 นะ ประมาณ 61 ซึ่งถือเป็นอะไรที่แย่มากๆนะครับ ถ้าโดน MT ล้วงทีหนึ่งก็คือเตรียมตัวกลับบ้านได้เลย แต่ข้อดีก็คือเราสามารถทำ sidescape ในพวกนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าจังหวะเราดีพอเราสามารถที่จะกันกระสุนศัตรูได้ มันก็เป็นข้อดีแล้วก็ข้อเสียเวลาเดียวกันนะ เพราะว่าเกราะหนาก็จริง แต่ก็ต้องแลกกับทุกๆอย่างเลย เรามาดูกันนะเกี่ยวกับ texture เจ้า K2 ตัวนี้นะครับ เราก็เห็นได้เลยว่าป้อมเนี่ยมีดีไซน์ที่คล้ายนะครับคล้ายคลึงกับ IS-3 ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีมากเนื่องจากว่าป้อมของ IS-3 เนี่ยถ้าเรา modify ดีๆเนี่ย เกราะมันดีมากๆนะครับ slope มันดีมากเกินไปจนบางทีถ้าเกิดว่าไม่ได้ตั้งใจยิงหรือว่าเจาะเกราะไม่ดีพอคุณจะไม่สามารถเจาะเข้าได้เลย พร้อมกับติดปืน 122 ที่เราเห็นเป็นชินตานะเป็นดีไซน์แบบนี้คือชินตามากๆนะ พร้อมกับตัวถังที่ทำแนวเดียวเหมือนของ IS-4 นะครับ แค่ ตรงเพจล่างมันใหญ่ขึ้นมานะครับ พร้อมกับรถถังคันนี้มันเป็นรถถังที่แอบกว้างขึ้นมาเยอะ ก็เลยอาจจะมีปัญหาตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเราโผล่เยอะเกินไปนะโผล่ข้างเยอะเกินเนี่ย อาจจะมีปัญหาได้นะหรือโผล่ไปทั้งตัวเยอะเกินจะมีปัญหา เนื่องจากว่าบางตัวนะครับก็สามารถเจาะเกราะหน้าเราได้ง่ายๆนะเพราะว่าเกราะเรามันจะทำแบบ ดูดิถ้าดูแนวเกราะเนี่ยเกราะเราจะนูนขึ้นมาเยอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการยิงตรงเกราะด้านหน้าเนี่ยไอ้สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ถูกนะครับ วิธีการยิงของมันง่ายๆก็คือยิงตรงด้านข้างจะดีกว่า นะถ้าเจาะได้ แต่ถ้าเจาะไม่ดีเจาะไม่ได้เนี่ยเราสามารถจะยิงเพจล่างได้แบบง่ายๆนะพร้อมกับยิงหม้อผู้การที่อยู่ข้างหลังได้ แต่นี้จะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือ มันเตี้ยมากนะหม้อผู้การเตี้ยมากจนเกินไป เพราะฉะนั้นการที่จะยิงหม้อผู้การได้ง่ายเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับ แต่ก็มีปัญหาอย่างหนึ่งคือมันจะคล้ายๆ S7 นะครับบางทีมันจะยิงติดได้ตรงนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่อันตราย เพราะฉะนั้นเวลาเล็งยิงเนี่ยจะแนะนำให้ยิงแนวข้างบนซะมากกว่า แต่ถ้าเกิดว่า มันไม่ไหวจริงๆก็ยิงอัดแสกข้างมาเลยก็ได้นะครับ น่าจะดีมากกว่านะ เพราะว่า บางทีเกราะมันก็ไม่ได้ดีเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถยิงอัดได้นะครับ แต่เราก็รู้อยู่แล้วนะว่าข้อเสียของ K2 มันคือการเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นการตัดตีนขาบแล้วช่วยกันลุม K2 ก่อนก็ไม่น่าใช่ปัญหา ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับดีไซน์ ผมชอบดีไซน์แบบนี้นะ เพราะว่าดีไซน์มันเจ๋งดีนะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ถ้าจะเล่น K2 แบบมีประสิทธิภาพสูงสุด ทำให้คนอื่นตาบอดก็พยายามใส่ลายพรางที่โกงๆเข้าไว้นะครับ ที่แบบทำให้มันมองยากๆนะ เนื่องจากว่าบางทีตัวเรานี่มันอาจจะไม่ได้โกงในสายตาคนอื่น การที่เรา ใส่ลายพรางที่มันดูแบบ มองเห็นยากก็เป็นตัวช่วยหนึ่ง ยกเว้นคนที่แบบปรับ ปิดลายพรางหรือว่าโทรศัพท์ไม่ดีมากพอพวกนี้ก็จะมีปัญหานะ มีปัญหานิดนึง แต่ผมคิดว่าคงไม่ใช่ปัญหาหนักขนาดนั้นนะครับ ยุทธปัจจัยนะก็จะมีอะดรีนาลีนกับเร่งเครื่องก็อะดรีนาลีนไปนะครับ ยุทธภัณฑ์ก็จะเป็นพลรถถัง 10 กับเร่งเครื่อง 13 ตัวนี้มันมีข้อเสียทางด้านการเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นผมก็จะยัดเคลื่อนที่แบบขั้นสูงสุด ส่วนกระสุนเนี่ยก็จะมี AP Heat แล้วก็ HE นะครับ 24 19 11 ซึ่งส่วนอุปกรณ์เนี่ยผมจะเน้นใส่ไปทางด้านการช่วยเล็งนะครับ แล้วก็การป้องกันตัวเองเป็นสัดส่วนมาก รวมถึงไปกับการเคลื่อนที่ด้วยนะ ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับตามสบายนะ ก็จะเป็นเสริมเจาะนะครับ ระบบป้องกันนะครับ การล้างแหก แล้วก็มองไกล เล็งไว เสริมเกราะ เร่งเครื่อง ปรับเสถียรแนวตั้ง กล่องเครื่องมือ แล้วก็ระบบส่งยศปัจจัยนะครับ เซตนี้ก็ไม่ใช่เซตที่ดีที่สุดนะ แต่เป็นเซตที่ถ้าเกิดว่าเราเล่นแล้วไหล ตัวนี้จะโหดมากนะครับ โอเคนะ ก็สำหรับ K2 นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลุยกันโหมดต่างๆเลยครับ let's go ไม่คุ้มเลย ลงข้างล่างอะ เพราะว่า ถ้าอยู่ในเมืองนานมันไม่ได้ทำอะไรเว้ย ไม่ทำอะไรเลย มันแค่ยิงอยู่ในเมืองอะ แต่คือ มันจะโดนในข้างบนมันโถมมาดิ มาแล้วนะ <laughs> มากันเต็มเลยเนี่ย 3 คันแล้ว แค่เห็นแค่นี้ก็3คันแล้วอะ เอาทีสาม อะไรวะ ที34 นั่นมึงได้มาฟรีใช่ไหม มาวะแข็งแกร่งกว่าไง โอ้โหตรงนี้เยอะนะ
Пробитие подтверждаю.
ใช้เวลาเยอะมากในการเล็ง เสียดายมากเลย ปืนน่าจะดีกว่านี้ แต่แค่นี้ก็ OP ก็ OP เกินไปแล้ว
Есть пробитие.
OP ใช้ได้ โอ้จอที7เข้าด้วย แต่แค่ว่ายิงไม่โดน <laughs> มาแล้วซานได ต้องให้คิเมยิง 81 ต้องให้หน้าที่มันแล้วล่ะ เอาซานหน้าที่ซานก็ได้
Гусеница едва держится.
ตอนนี้ใคร
Пробитие.
จัดการเลือดน้อยได้ก่อนก็โอเค
Движение невозможно.
ไม่มีปัญหา
Гусеница сбита. Снова на ходу. Есть пробитие.
สองถึกกว่าวิ KV5 เลยว้าวเลยนะเนี่ย KV5 กับ K-2 อ่ะ โอ้โห my god ของจริง แต่ KV5 มันจุดอ่อนมันเยอะ แต่คือมันแบบมันต้องแล้วแต่มุมอ่ะแต่
Подтверждаю пробитие.
K-2 มันจุดอ่อนมันตายตัวเลย ตายตัวเกินไป จุดอ่อนมันตายตัวเกินไปที่แบบ ถ้าเกิดว่าสแปมจุดเดิมๆ ก็คือศัตรูไม่น่าไหวอ่ะ คนที่เล่น K-2 อะ
Пробитие подтверждаю.
ต้องขยับตัวบ่อยๆ นี่ชนเลย แต่ชนหน้าชนะอยู่ 100% นะ ไม่รอดหรอก หนีไปไหนไม่รอดหรอก เล็ง เล็งดีๆ จริง
Есть пробитие.
ใช้ได้ รถดี โอ้เล่นสนุกกว่า S3 อีกเนี่ย แค่ช้ากว่าหน่อยเดียวเอง เอาเรื่อง สุดยอดจริงๆนะเนี่ย รถไม่ขี้โกงมากเลย <laughs> เดี๋ยวตามมาทำไม มันจะไม่เสี่ยงไปเหรอ WT ตัวมึงยิ่งบอบบางอยู่ กลัวมึงเจ็บ <laughs> กลัวมึงเจ็บมากเลยฮะ ไม่ได้กลัวอะไรหรอก กลัวเจ็บ ไม่ใช่ว่ากลัวยิงไม่ได้หรอก กลัวเจ็บซะมากกว่า แต่ดันมาก็อุ่นใจหน่อย แต่อยู่ตรงกลางเยอะกันเกินไปเพราะว่า ทำไมแมป minimap ตรงกลางมันอยู่กันแบบเยอะมากอะ เดี๋ยวดิ มันจะมาออะไรกันตรงนี้ครับเนี่ย ขอชิมซะหน่อยแล้วกัน นี่ไง
Подтверждаю пробитие.
โอ้ย ชิมฟรี ตรงนี้เนี่ย 4 คันอะ <laughs> มันมาออะไรกันตรงนี้เนี่ย4คัน คิดอะไรกันเนี่ยเล่นตรงกลางกัน ไม่เคยเล่นนะด่านเนี้ย ฮีท ลูกฮีท What the hell เดี๋ยวลูกทองมันเจาะได้ด้วยเหรอ หรือว่ามุมกรอบป่ะ อู้ เกินไปถ้าเล่นปกติที่เจาะไม่ได้หรอกนะลูกทองเนี่ยดูดิ What the hell ลูกทองมันดีลูกทองมันดีอยู่แล้วแต่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะดีจนเจาะไอ้คันนี้ได้เนี่ยนะเวอร์จัด <laughs> ติดคลีด้วย ฝาก คอนเวย์ด้วยนะ มาซัดไอ้พวกนี้กัน เล็งนิดนึงยิง ไนเซอร์ องศานี่มันแทบจะการันตีโดนยิงอยู่แล้ว ไม่ชอบมุมอนาคิน ชอบมุมโอบิวันมากกว่าแต่ก็ไม่ไหวเพราะว่ามุมกดไม่มี
Движение невозможно. Гусеница сбита. Пробитие подтверждаю.
ดันนะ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  ยิงไปดิยิงไปดิ ไม่ได้ห่วงเลือดอยู่แล้วตายก็ตาย เฮ้ยแต่ห่วงหน่อยก็ดี
Гусеница едва держится.
จริงมันไม่ถึง400สักที M103 เมื่อกี้ก็เห็นมาด้วยกันไม่ใช่100 เมตรยังไม่เห็นเลย <laughs> ระยะการมอง คืออยู่นิ่งๆในพุ่มคือมองไม่เห็นอ่ะ อันนี้ตายจริงเหรอเอ้าคิดว่า เอ้า ไม่ได้ตายจริงมันแกล้งตายนี่หว่า อะไรวะมองไม่เห็นซากด้วย อย่างงี้ก็รู้เลยดิ ว่ามันเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมอะ ทำไมซานแคปชิลเลย แคปชิลเกิน MT มาแล้ว ไม่ควรไม่สมควรมาเลยป่ะ แต่ก็มานะ เฮ้ยมากันหมดเลยเว้ย <laughs> เฮ้ยมากันหมดจริง มันมากันหมดเลย เฮ้ย อะไรเนี่ย มากันหมดมากัน4คันอะ จากไลน์ MT ทั้งหมดเลยอะมากันยกกวนเลย อ๋อ
Пробитие подтверждаю.
ดึงได้4คัน <laughs> เอาเรื่องเหรอ
С этим покончено.
แต่เดี๋ยวไลน์ MT มันก็เกิดใหม่เหมือนเดิม อ๋อกดย้อนเฉย
Есть пробитие.
อะไรวะไม่รู้บอกว่ารอเลี้ยนอยู่ข้าง แปลก
Пробитие.
ย้อน ระวังโดน เออโอ้โหกรีดด้วย ไม่รอดอ่ะ เกิดใหม่น่าจะง่ายกว่า
Подтверждаю пробитие.
มันไม่รู้เลยตัวเนี้ย
Цель устранена.
เออกลับบ้านไปเถอะ แล้วถ้าเล่น405มันจะเล่นได้ไหมเนี่ยไม่อยากจะคิดเลย ไม่ไหวว่ะถ้าเล่น Charioteer แบบนี้กูบอกเลยว่าอนาคตไม่รุ่งอ่ะวิหมุน ช่างมันเด้โอ้โหปืน
Повреждение гусеницы. С этим все.
นานมาก <laughs> โดนหมุนทีปืนมัน reset เลย โอ้ย ระวังนะชนให้ชิดเลยชนชิดเลย
Есть пробитие.
ยิงเข้าเหมือนเดิม
Пробитие.
เออติด มีคนช่วยไง ไม่มีคนช่วยก็สิ้นแล้วล่ะ
Пробитие подтверждаю.
เทียบเท่ากับว่ารังแกเด็กแล้วเนี่ย <laughs> นอกจากซานในแคปจน4คันมันต้องออกลายตัวเองมา ออกมาจากพื้นที่ตัวเองอ่ะ แล้วก็มาโดนโถมตายอ่ะในบ้านมันอ่ะ ไฟไหม้อีก <laughs> ทรมานจัด ยิงดิ ช้า อะไรอะ อุตส่าห์ยืน เฉยๆแล้วเนี่ย อุ้ยหลังแหก Easy Ammo Rack เลยอะ
Есть пробитие.
เฮ้ยยังไม่ทัน reset เลยเนี่ยยังไม่ทัน reset แต้มเลย ยังไม่ทันแบบได้ perk เลย
Подтверждаю пробитие.
ยิงไปดิ เฮ้ยแย่ละอะ
Машина уничтожена.
น่าจะลองหนอยู่มั้ง มาแล้วแกล้งตายอีกรอบ ระวังแล้วกัน คืนล่างเมื่อไหร่ก็กลับบ้านเมื่อนั้นน่ะ นี่ไงไปเลย เอ้ยอุ้ยกูด รี perk รอบเดียวถ้าไม่รี perk นี่ก็ได้ ก็ยังโอเคอยู่นะ โอเคนะครับก็สำหรับ K2 นะ เจ้ารถถังคันนี้ก็เป็นรถถังที่ดีมากๆนะครับ ควรค่าแก่การเก็บสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีรถนะซึ่งเจ้าคันนี้ก็เป็นคันที่ดีมากนะครับสำหรับในการฝึกฝน เกี่ยวกับการเล่น IS-4 นะครับแปลว่า IS-4 มันจะบางมากก็จริงแต่คันนี้ถ้ามีได้นะครับก็ดีมากๆนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เล่นอีเวนต์เลยก็ซวยหน่อยนะครับเพราะว่า วันนี้เนี่ยมันเป็นวันสุดท้ายแล้วที่อัด มันใกล้จะหายไปแล้ว นะเพราะฉะนั้นคนที่ได้มาแล้วก็โชคดีนะครับส่วนถ้าเกิดใครขายไปแล้วก็อันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็สามารถขายทิ้งได้นะเพราะว่าเจ้าคันนี้ มันสามารถมีคันอื่นที่ทดแทนได้นะครับมันไม่ใช่เป็นคันที่ มันไม่ใช่รถที่จำเป็นที่ต้องมีในคลังนะเพราะฉะนั้นก็ ไม่จำเป็นต้องเก็บถ้าไม่อยากมีนะ โอเคนะครับก็สำหรับ K2 นะครับก็จะมีพอแค่นี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับ